อย่างบนโลกใบนี้มันก็จะถูกซื้อขายอย่างมีเหตุมีผล แต่บัฟเฟตต์เขาบอกว่าตลาดหุ้นเป็นที่ที่คุณรู้ราคาของทุกอย่าง แต่ไม่รู้มูลค่าของอะไรเลย
ค่ะ
ทั้งๆที่นักลงทุนที่แท้จริงอ่ะคุณควรจะรู้มูลค่าของทุกอย่างก่อนที่จะทำการซื้อขายมัน เพราะนั้นถ้าเราจะลงทุนแบบ VI เวลาเราจะประเมินคุณภาพของบริษัทเนี่ยเราก็จะดูข้อ 1 ข้อ 2 ก่อน
อืม
ก่อนที่จะไปดูเรื่องราคา ข้อ 1 คือพื้นฐานบริษัท บริษัทคุณควรจะต้องมั่นคง ไม่มีหนี้สินล้นพ้นตัว
อืม
มีตังดำเนินธุรกิจ มี working cap ดี
ค่ะ
มีรายได้ มีกำไร มีกระแสเงินสดดี อยู่ไปอีก 5 ปี 10 ปีก็ไม่เจ๊ง เหมือนตอนโควิดแบบนี้ครับ
ค่ะ
หุ้นตกเยอะ นักลงทุน
ค่ะ
VI ก็จะต้องไปดูก่อนว่า แล้วบริษัทไหนมีเงินสดพอ
ค่ะ
ธุรกิจเขาอาจจะไม่ได้อยู่ sector ท่องเที่ยว ต่อให้ปิดเมืองไป ธุรกิจก็ไม่กระทบอย่างเงี้ยครับสมมติก็จะกลายเป็น
ค่ะ
sector แบบ ค้าขายของ IT หรือว่าที่ต่างประเทศอ่ะ
อืม
หุ้นกลุ่ม cloud เลยขึ้นแหลกเลย เพราะว่าโควิดดันให้ผลดีกับ
คน ทำงาน work from home
เขา เพราะคนไป work from home แล้วต้องจ่ายเงิน subscription
อืม
เยอะแยะมากขึ้นแบบนี้หุ้น
ค่ะ
Microsoft ก็ขึ้นเอาขึ้นเอา เพราะธุรกิจ cloud หุ้นซูมขึ้นแบบ
ค่ะหุ้นซูม
5 เท่า 10 เท่า ข้อ 2 คือถ้าอยากจะได้หุ้นแบบเด้งๆ หรือราคาขึ้นเยอะๆอย่างเงี้ยต้องดูเป็นธุรกิจที่เติบโตสูงด้วยหมายความว่าไม่ใช่แค่คุณไม่เจ๊งนะ
ค่ะ
แต่คุณยังสามารถฉวยโอกาสจากวิกฤต
อืม
ก็คือรายได้กำไรเติบโตอย่างสูงมาก หุ้นจีนก็จะมีหุ้นหนึ่งครับ ตัว Enjoy Food ใช่ไหมที่มีอาหารแช่แข็งอ่ะจะเห็นว่าช่วงโควิดเนี่ยหุ้นเขาตกกันหุ้นเนี่ยขึ้นพุ่งขึ้นไป
อืม ค่ะ
PE แบบ
ค่ะ
50-70 เท่า เพราะว่าอ้าวคนก็ไปคิดกันว่าพอเป็นช่วงโควิดอ่ะ
ค่ะ
คนอยู่บ้านใช่ไหมก็ต้องซื้ออาหารแช่แข็ง
อืมอืมค่ะ
ไอ้นี่ก็เลยดีหรือว่าหุ้นซูมอะไรที่คุณอ้อบอก
ดี หุ้น ใช่หรือหุ้
หุ้นเกี่ยวกับ Cloud Computing
นตัวนี้ที่เราทำบทความไปค่ะคุณเผ่าหุ้นเกี่ยวกับการจัดงานศพ
ครับอ๋อคนจะตายเร็วขึ้นเหรอครับ
เพราะอะไร <laughs> สังคมสูงอายุไงเราเข้าสู่
อ๋อนี่ว่าโหดร้ายนะครับเนี่ยคุณอ้อ
สังคมสูงอายุแบบเต็มตัวกันเกือบทุกประเทศเลยในเอเชีย
ใช่ครับ แบบหรือเป็นธุรกิจโรงพยาบาลธุรกิจโรงเรียน
ค่ะ
ธุรกิจบางอย่างการท่องเที่ยวธุรกิจอาหารเมื่อเรารู้พื้นฐานบริษัทแล้วว่าไม่เจ๊ง
อืม
รู้แล้วว่าบริษัทเนี่ยมีการเติบโตได้แค่ไหนเราก็จะสามารถประเมินข้อ3ได้คือราคาเหมาะสมต้องเป็นเท่าไหร่คล้ายๆกับคนที่ซื้อหุ้นตอนช่วงโควิดนะครับว่าเฮ้ย
ค่ะ อืม
อยู่ๆเดือนเดียวเนี่ยหุ้นลดกระหน่ำ summer sale หุ้นที่ธุรกิจยังเติบโตแบบ 30% ต่อปีแบบเนี้ยแต่ราคาร่วงลงแบบ
ค่ะ
30-40% ใครไปซื้อไว้เนี่ยก็สามารถถือแล้วก็ได้กำไรเป็น
อืม
100% กันได้ภายในปีเดียวเลยแบบนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นหลักในการวิเคราะห์แบบ
ค่ะ อืม
VI แล้วก็ถ้าคุณเลือกหุ้นแบบ
ค่ะ
VI ได้คุณน่าจะสร้างผลตอบแทนได้สูงมากแล้วกัน
ค่ะ
แต่ถ้าคุณเลือกเองแบบ VI ไม่ได้ก็ใช้ Jitta Wealth ลง Jitta Ranking ได้
ค่ะ